ข้างบนมีคนหนึ่งเหรอ <laughs> ขึ้นไปข้างบนก่อนก็แล้วกัน คิดว่าจะรอดอย่างนั้นเหรอ อย่า อย่า ได้โปรดว่าอย่า สวัสดีทุกคนนะคะวันนี้เราก็มาอยู่ในเกมโรบอกกันอีกแล้ว ในวันนี้นะคะเราจะมาเล่น map นี้กัน มันชื่อว่า map Doggy นั่นเองนะ ก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Piggy นั่นเอง และ Doggy เนี่ยก็เป็นเพื่อนกับ Piggy นั่นเองนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราเนี่ยเข้าไปหนีผีหมากันดีกว่านะคะ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าในโลกใบนี้จะมีผีหมา ไปเล่นกันเลยกับ Doggy ค่ะ เข้ามาหน้าฉากแล้วนะคะ กด play เลย <laughs> ฮะโอเค เวลากำลังเริ่มต้นพอดีเลยนะคะรู้สึกว่าเจ้า Doggy เนี่ยมันอยู่ด้านบนนะอ้าวเพื่อนเรา dead เลยอ้าวเฮ้ยเดี๋ยวนะ มาแล้วมันมาทางเราแล้ว ปิดประตูใส่มันนี่คืออะไรต้องหากุญแจสีเขียว แล้วกุญแจสีเขียวอยู่ไหนอะอุ้ยตูตกใจหมดอันนี้น่ากลัวกว่าผีอีกเฮ้ยเพื่อนเรามีกุญแจสีเขียว สุดยอดเลย เราก็หยิบกุญแจสีแดงไปสิ ไม่รู้ว่ากุญแจสีแดงเอาไปไขอะไรนะคะหยิบไปก่อนแล้วกันอุ้ยมันมาทางนู้นแล้ว Doggy นะ Doggy อยู่ไหน ขึ้นมาชั้น2ดีกว่านะทุกคน โอเค ตอนนี้ก็ให้เพื่อนเราไขปริศนาตรงประตูไปก่อนกันแล้วกันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปไขปริศนาตรงอื่นโดนกำจัดไปอีกคนนึงแล้วอ่ะโอ้ยจะหมดบ้านแล้วนะเนี่ย นี่ไง สีแดง ไขสิพวกรออะไร มามีอะไรในนี้ มีกุญแจสีฟ้า โอ้ย โผล่มาได้ไงอ่ะ อยู่ดีๆมันก็โผล่มานะคะคือแบบว่าตอนแรกมันอยู่ชั้นล่างไม่ใช่เหรอ ทำไมมันวิ่งตามเราขึ้นมาไวมากเลยนะคะ What that บอกเลยว่า what that แล้วเราก็มาจุติที่ไหนก็ไม่รู้เนี่ย มันมืดมากนะ เป็นห้องสี่เหลี่ยมที่มืดมากเลยนะคะ เราไม่สามารถส่องเพื่อนเราได้ด้วยนะ ดูดิ แต่เจ้าเนี่ยน่ากลัวกว่า Doggy อีกนะคะ เมื่อกี้ไปแล้ว ตอนนี้เราก็รอเวลาแล้วกันนะ ดูดิ ไม่สามารถส่องเพื่อนได้ด้วยว่าเพื่อนกำลังหนีอะไรยังไงนะคะ แล้วมันก็เหลือเวลาอีกตั้ง7 นาทีนะคะ อะไรกัน จะให้เราทำอะไร มันน่าเบื่อมากเลยนะ ส่องเพื่อนก็ไม่ได้ เฮ้ย พาฉันออกไปจากที่นี่ที เจ้า Doggy แกมาขังฉันไว้ในไหนเนี่ย ตอนนี้ Doggy ได้ทำการฆ่าคนหมดทุกคนแล้วนะคะโอ้โห เป็น Doggy ที่โหดมากเลย Doggy นี่โหดกว่า Piggy อีกนะคะเนี่ย โอ้โห สุดยอด อ่ะ เดี๋ยวเราไปรอบต่อไปกันดีกว่า ดูว่าในครั้งนี้จะรอดอีกหรือไม่นะคะรู้สึกว่าตอนนี้มันเป็น chapter แรกนะของ Doggy นะ มันก็จะมีให้เราโหวตแค่ map เดียวนะคะ รู้สึกว่า อ้าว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 เราได้เป็น Doggy โอ้โห ไม่คิดไม่ฝันมาก่อนเลยว่าเราจะได้เป็น Doggy นะ จะเห็นว่า Doggy เนี่ยหน้ามันจะไม่มีจมูกนะคะ เอาแหละ เราถูกปล่อยตัวออกมาแล้วเนี่ย รออะไรเราก็จะไปกำจัดผู้คนกัน <laughs> หัวเราะได้แบบชั่วร้ายมากเลยนะคะ มันอยู่ไหน มันอยู่ด้านบนกันงั้นเหรอ คิดว่าจะรอดเงื้อมือฉันไปได้งั้นเหรอ นี่แน่ นี่แน่เอาจ้ะ หนีเหรอคิดว่าหนีฉันพ้นเหรอไม่มีทางพวกแกไม่มีวันหนีฉันพ้นหรอกเพราะนี่คือบ้านของฉันพวกแกอย่ามารุกรานเองอยู่ตรงสวนหลังบ้านของฉันหรือเปล่าอะตรงสวนหลังบ้านก็ไม่มี แล้วพวกแกไปอยู่ตรงไหนกันเนี่ยทำไมแอบมิดเหลือเกินฉันจะกำจัดพวกแกให้หมดทุกคนเลยอ้าวอยู่นี่นี่เอง <laughs> เข้ามาใหม่งั้นเหรอโดนซะเถอะ <laughs> อ้าวเป็นแฟนคลับแล้วด้วยเหรอเนี่ยโอ้แต่ก็ไม่รอดหรอกนะอีหนูจ๋าทำไมวิ่งไวเหลือเกินฮะพวกนี้มาเลยฉันจะตีพวกแกด้วยไม้เบสบอลนี่แหละคิดว่าจะรอดอย่างนั้นเหรอเอ้ยหนีเก่งหนีไปหนีเก่งหนีไปพวกแกไม่รอดเงื้อมือฉันหรอก <laughs> ไม่รอดพวกแกไม่รอดไม่รอดเด็ดขาดถึงแม้ว่าพวกแกจะหนีขึ้นบันไดชั้นสองไปแต่ว่าฉันก็ต้องตามพวกแกไปให้ทันนี่นะเอ้ยทำไมพวกแกตายยากตายเย็นเหลือเกินเนี่ยเฮ้ยหรือว่าฉันตีแกไม่โดนเนี่ยเฮ้ยเอ้ยเอ้ยนี่นะนี่นะ <laughs> เฮ้ยให้ตายเดี๋ยวตียากเหลือเกินตอนนี้เหลือเวลาอีกตั้ง7 นาทีฉันกำจัดพวกแกได้หมดทุกคนแน่นอนข้างบนมีคนหนึ่งเหรอ <laughs> ขึ้นไปข้างบนก่อนก็แล้วกันคิดว่าจะรอดอย่างนั้นเหรออย่าอย่าได้โปรดว่าอย่าถึงแม้ว่าพวกแกจะร้องขอชีวิตฉันแค่ไหนพวกแกก็ไม่มีวันรอดออกไปได้หรอกว้าวตรงนู้นเต็มเลยนะมีตั้ง 2-3 คนสวัสดีจ้ะอีหนู <laughs> มาฉันตีดีๆ <laughs> กำจัดได้หลายคนแล้วไปเลยไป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  <laughs> เหลือกี่คนเนี่ยเฮ้ยตอนนี้เหลือเวลา6 นาทีอย่างนั้นเหรอเวลาก็ยังมีอยู่พวกแกต้องอยู่ชั้น2กันแน่นอนจะบอกว่าการเป็น Doggy เนี่ยสนุกดีเหมือนกันนะกำจัดได้แบบสนุกมากนี่แน่นี่แน่ไอ้คิดว่าจะรอดอย่างนั้นเหรอไอ้หน้าผี <laughs> หน้าตาแกนี่น่ากลัวกว่าฉันอีกนะอ้าวเฮ้ยเดี๋ยวนะแกเอาอะไรใส่ฉันเนี่ยรู้สึกว่ามันใช้ไอเทมใส่เรานะทำให้เรายืนงงและยืนนิ่งไปเลยโอ้โหเจ้านี่มันแสบจริงๆเลยโอเคขยับได้ยังโอ้ยยังขยับไม่ได้นะมันโยนไอเทมอะไรใส่เราไม่รู้โอ้วิ่งเลยทำให้ Doggy อย่างเราวิ่งเลยนะอ้าวเดี๋ยวนะ คือมันฆ่าตัวตายนะไอ้เจ้าเสื้อฟ้าเมื่อกี้นี้มันฆ่าตัวตายนะเสื้อฟ้าตัวดำนะตัวเนี้ยทำไมได้เป็น Doggy กะ <laughs> เดี๋ยวอยากลองเป็นคนเอาชีวิตรอดบ้างอะไรบ้างแบบนี้นะทำไมต้องเป็น Doggy อีกแล้วเนี่ยเอาใหม่นะทุกคนเราจะมาเกิดใหม่นะเราจะไม่เป็น Doggy แล้วเราจะเป็นผู้เอาชีวิตรอดนะคะเพราะว่าเราอยากรู้ว่าเราจะรอดออกไปจากบ้านหลังนี้ได้ยังไงตอนนี้นะคะมันก็เลยหาผู้เล่นคนใหม่นะที่จะเป็น Doggy นั่นเองนะคะขอแบบว่าอย่าให้เป็นเราเลยนะโอเคเป็นผู้เอาชีวิตรอดเอ้าทำไมกลิ้งลงมาแบบนี้ล่ะ มาเลยทุกคนเรามาหาปริศนากันดีกว่านะคะอันดับแรกเลยกุญแจมาเลยเราต้องช่วยกันเพื่อที่ว่าเราเนี่ยจะได้ออกไปจากบ้านหลังนี้ได้นี่คืออะไรห้องนี้ก็วนออกมาตรงกลางบ้านนะคะเฮ้ยนี่ไงกุญแจสีเขียวเจอแล้วนะคะเจอกุญแจสีเขียวตรงนี้แล้วเราเห็นประตูสีเขียวตรงนี้นะ แล้วเราก็มาเจอพวกค้อนนะคะ เอาค้อนไปก่อนแล้วกันไปทุบหน้าบ้าน Doggy อยู่ไหนอ๋อมันเดินไปตรงนู้นแล้วนะคะ โอเคเราจะมาใช้ค้อนเคาะไม้กันนะทุกคนนี่โอเคเรียบร้อยต่อไปเราต้องไปหาประแจมานะคะมีคนหยิบกุญแจสีแดงอ๋อนี่ไงน้อย FC หยิบกุญแจสีแดงมาแล้วนะตามมาตามมาเราต้องขึ้นมาชั้นสองเพราะว่าจำได้ว่าแม่กุญแจสีแดงอ้ายเดี๋ยวโอ้ตกใจหมดโอ้โหมันมาทางนี้ โอ้เสียววาบเลย <laughs> Doggy ทำไมแกโหดเหลือเกินอุ้ยโดนไปแล้วตามมาตามมาคนที่ถือกุญแจสีแดงตามมาเลยเพราะว่าพี่นิวจำได้นะคะว่าแม่กุญแจอยู่ชั้นสองโอเค มาเลยนะไขเข้าไปเลยไขเข้าไปเลยย่าวู้มีอะไรในนี้มีกุญแจสีฟ้านะโอเคโว้ยมาแล้วโอ้โหโอ้ยยังไงเอาไงเอาไงเอาไงเดี๋ยว อุ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยว มันอยู่ตรงหน้าประตูอะมันไปไหนแล้วอะ <laughs> อ๋อนี่ไงมันอยู่นู่นนะคะ เฮ้ยอันนี้คืออะไรอุ้ยเราข้ามอีกฝั่งนึงนะคะมีอะไรหรือเปล่าตรงนี้อุ้ยอ๋อนี่ไงเดี๋ยวนะต้องใช้ประแจแล้วมีเพื่อนเรามาไขแล้วนะเป็นสีเขียวโอเคมีเพื่อนเรามาไขปริศนาแล้วนะคะข้างในนั้นเนี่ยมีกุญแจสีม่วงอยู่นะทุกคนแล้วเราจะทำให้เลเซอร์ตรงนี้เป็นสีเขียวยังไงอะ บดแดดทุกคนงงมากอุ้ย เดี๋ยว Doggy ทำไมแกอยู่นู่นอย่าบอกนะว่าเหลือเราสองคนกับน้องแฟนคลับคนนี้บดแดดทางบ้านเหลือเราแค่สองคนเหรอ เฮ้ยไม่มีใครมาช่วยไขปริศนาเลยเหรออ๋อนี่ไงกุญแจสีฟ้าไขตรงนี้เดี๋ยวไปหยิบกุญแจสีฟ้ามาก่อนแม่ ไปทิ้งกุญแจสีฟ้าได้ไงตอนนี้เราเจอกุญแจสีฟ้าแล้วนะคะโอเคอ๋อใช่ไงกุญแจสีฟ้าเจอแล้วโอเคตอนนี้เรามานี่เลยอ้าวเฮ้ยใครหยิบประแจน้องแฟนคลับหยิบประแจไปนะคะตามมาตามมาอุ้ยอย่าเพิ่งตามมาดิพวก Doggy มันมาแล้วปิดประตูใส่มันปิดประตูใส่มันนั่นแหละ <laughs> ไปหน้าบ้านเลยไปหน้าบ้านเลยจะรอดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเหลือเวลาแค่4 นาทีเอาเลยจัดการประแจประแจอุ้ยมาแล้วอุ้ยตุ๊กต โอเคไขหน้าบ้านได้แล้วนะคะหลังจากที่เราไขหน้าบ้านได้แล้วเดี๋ยวเราลองขึ้นไปชั้น2กันดีกว่าว่าไอ้ตรงนั้นเนี่ยมันกลายเป็นสีเขียวหรือยังนะคะทุกคน ตอนนี้เหลือเวลาแค่4 นาทีเท่านั้นโอ้ยังไม่เป็นสีเขียวอีกเหรออ้าวไปแล้วนะคะนี่น้อง FC ของเรานะคะไปไขปริศนาแล้ว แล้วเราก็ได้กุญแจสีม่วงมาแล้วนะคะกุญแจสีม่วงเอาไปทำอะไรไปไขประตูตรงนี้เหรออ๋อนี่ไงนี่ไงกุญแจสีม่วง เจอแล้วนะ ปึ๊บอ๋อลงไปด้านล่างอีกเหรอ อุ้ยด้านล่างมันมืดมากเลยนะคะเนี่ยโหทำไมด้านล่างมันมืดขนาดนี้ไฟฉายก็ไม่มีให้เรา อ๋อนี่ไงกุญแจออกจากบ้านอ๋อเจอแล้วเนี่ย นี่คือกุญแจออกจากบ้านนะคะคือประตูหน้าบ้านเนี่ยมันต้องมีกุญแจออกจากบ้านอีกดอกหนึ่งโอเครู้เรื่องอุ้ยอุ้ย Doggy เดี๋ยวแกถอยไปก่อนนะไปแล้วนะบ๊ายบาย goodbye さよならบ๊ายบายเอาชีวิตรอดได้แล้วนะคะวู้ เฮ้อโอเครู้เรื่องนะทุกคนจบเกมโอ้ยก็ละค่ะเราก็รอดออกมาปลอดภัยได้นะโดยการไขปริศนาได้เรียบร้อยนะคะวันนี้นะคะพี่นิวก็ได้มาเล่นใน map Doggy นะคะก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะที่เป็นในส่วนของ chapter ของ Doggy เต็มๆเลยนะคะเพราะว่า Doggy เนี่ยเป็นเพื่อนของ Piggy ใช่ไหมอาจจะไปแจมหน่อยๆใน map อื่นของ Piggy แต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นของ Doggy ล้วนๆเลยนะคะอ่ะวันนี้นะพี่นิวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะจ๊ะพบกันใหม่ครั้งหน้านะบ๊ายบายนะคะจุ๊บๆขอบคุณน้องแฟนคลับที่เข้ามาร่วมเล่นด้วยนะคะในตอนนี้นะเราก็กลายเป็นผู้เอาชีวิตรอดนั่นเองนะเจอไม้เจอไม้แฮ่เราจะเอาไม้ไปทำสะพานกันทุกคนตามมาตามมาตามมาโอ้ยตกใจหมดเลยนะตกใจหมดตกใจหมดอย่าโอ้ย ไอ้ Doggy ไอหมาบ้าไปดีกว่า